สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาเล่นเกมกระทืบคนกันนะครับ โอ้ยแย่ เกมที่แบบว่า สนุก จะจะโพสต์ลิงก์ไว้ใต้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นหวัดนิดหน่อย เดี๋ยวเราเป็น น่าจะเป็นคนเก็บเงินกู้นะครับ มันก็ไล่กระทืบคน นี่คือเป้าหมายที่เราจะไปกระทืบนะครับ หน้าตามันชื่อว่าเจค เคล็กซ์เนี่ยครับ ต่อยแม่งเลยครับมันไส้เราไม่อ่านอะไรทั้งนั้นครับ นี่เราครับ อ๋อ มันจะเข้าผับครับ แต่มัน มันทำห้าวครับ มันมาเก๊กหน้าใส่เราครับ เราเล่นเป็นพลำบึกนี่ครับ นี่
Oh, uh, that would be the bomb under, uh, me?
พอหมื่นลำบึกครับ ตัวยังใหญ่เลย
Scram, white boy, or I'm gonna chew you up and spit you out,
ทำให้เราหมั่นไส้นะครับ เราจะไม่ ปล่อยให้มันลอยนวล
and then chew you up again and swallow you. Yeah.
Well, better luck next time.
มันบอกว่ามาวัดกับมันสิเวน เราขึ้นแล้วถอดเสื้อ เอาเลยครับ เอา โอ้ดิเอานานก่อนเลยสัส ห้าวแล้วเหรอ อย่านะไอ้ โอ้โห ตัวจ่อยได้อย่าห้าวนะกูไม่เคยปล่อยนะตัวจ่อยนะ โอ้โหเมียนมาครับแผ่นนี้แผ่นแผ่นนี้โอ้โหต่อยต่อยทั้งลูกเลยครับโอ้ยโคตรโหดเราไม่ไม่เคยปาณีครับผู้หญิงผู้ชายเราคือคนเฝ้าบาร์ครับอู้เย่อู้เย่ อู้เย่อู้เย่อู้เย่โอ้ โอ้แม่ง แม่งทำเป็นครับมันทำเป็นนะครับมันทำเป็นมันทำเป็นโหดมันทำเป็นโหดมันจะมาวัดกับเรานะอู้เอาเมียมาบังหน้า ต่อยหัวอย่างเดียวครับเราไม่ยุ่งกับผู้หญิงครับเราบางทีเราก็ต้องปล่อยกันหมดนะครับเพราะมันเป็นครอบครัวเดียวเหี้ยๆครับครอบครัวที่ถ้าเราปล่อยมันไปมันก็จะทำตัวเหี้ยใส่เรานะครับ ปางเขาหน้าไอ้โอ้ยไม่โดนนะครับโอ้ยเย่โอ้ยเย่โอ้ยเย่ เราไม่เคยปาณีใครนะครับ โอ้มันโหดร้ายจริงๆนะครับโอ้โห เมียแม่งไม่ไปสักทีครับ เย่เย่เมียไปแล้วครับเมียไปแล้วเหลือแต่มึงกับกูแล้วแหละเหลือแต่มึงกับกูแล้วโอ้โห เย็บเย็บอย่างเดียวครับโอ้โหซุ่มก่อนซุ่มก่อน จานโคหน้าอุ้ยไม่เข้าครับโอ้โหพลาดจริง โอเค นี่แน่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 โอ้โหนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาไปนี่แน่นี่แน่นี่แน่เราเอาหมัดมาฝ่าเพื่อนนี่แน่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 เอาไปครับ เอาไปแดกซะไอ้สัตว์เอ้ย ห้าวนักเยี่ยวใส่ด้วยมันไส้ ขอบคุณ ขอบคุณครับที่รับชมจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ